อาชีวเวชศาสตร์ เป็นเวชศาสตร์ป้องกันแขนงหนึ่งที่ผสมผสานงานด้านคลินิก มุ่งเน้นดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของประชากรวัยทำงาน ซึ่งการวินิจฉัย ดูแล รักษา จำเป็นต้องใช้ความรู้ทางการแพทย์ มาช่วยส่งเสริมป้องกัน และฟื้นฟูสุขภาพของประชากรกลุ่มนี้ ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ กรมควบคุมโรค ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค และภัยสุขภาพของประชาชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ร่วมมือกับโรงพยาบาล สมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เปิดหลักสูตรการฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลาในการฝึกอบรมตลอดหลักสูตรเป็นเวลา สาม ปี ในระหว่างนี้แพทย์ประจำบ้านจะได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องควบคู่ไปด้วย แพทย์ประจำบ้านจะได้เรียนรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้านอาชีวเวชศาสตร์พื้นฐาน หลักการด้านอาชีวเวชศาสตร์ของประเทศ หลักการของเวชศาสตร์ป้องกัน การส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังป้องกันโรค การวินิจฉัยโรคจากการทำงาน ได้เรียนรู้ในสาขาอายุรศาสตร์เฉพาะทาง และเวชศาสตร์ฟื้นฟู จิตเวชศาสตร์ เวชศาสตร์สิ่งแวดล้อม พิษวิทยา แพทย์ประจำบ้านจะได้ฝึกอบรมตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็น กรมควบคุมโรค โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา และหน่วยงานภายนอกอื่นๆ การเรียนรู้ ณ สถาบันเวชศาสตร์ป้องกันศึกษา แพทย์ประจำบ้านจะได้รับความรู้ด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ทั้งในระดับพื้นฐานและระดับกลาง อีกทั้งยังได้เรียนรู้เวชศาสตร์ป้องกันแขนงอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น เวชศาสตร์การเดินทางและท่องเที่ยว เวชศาสตร์การจราจร และระบาดวิทยา จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง การฝึกอบรมณกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม แพทย์ประจำบ้านจะได้เรียนรู้เรื่องการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค และภัยสุขภาพจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมที่ได้มาตรฐาน ได้ศึกษานวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบอาชีพและประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ได้รู้จักองค์กรเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังได้ฝึกการสอบสวนโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม รวมถึงประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพในสถานประกอบกิจการจริง การฝึกอบรม ณ สถาบันราชประชาสมาสัย แพทย์ประจำบ้านจะได้เรียนรู้ในการให้บริการ วินิจฉัย สอบสวน และการจัดการโรคด้านอาชีวเวชกรรม หรือเวชกรรมสิ่งแวดล้อมที่ดำเนินการตามมาตรฐาน ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้ฝึกการใช้เครื่องมือในห้องปฏิบัติการจริง ณ ศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม การฝึกอบรม ณ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรี ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าเรือแหลมฉบังและสนามบินอู่ตะเภา แพทย์ประจำบ้านจะได้ฝึกการวิเคราะห์ วิจัย พัฒนาองค์ความรู้ และสนับสนุนการพัฒนามาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรค รวมถึงภัยที่คุกคามสุขภาพให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญทางด้านอุตสาหกรรม และได้ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การฝึกอบรม ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา แพทย์ประจำบ้านจะได้หมุนเวียนดูแลผู้ป่วยด้วยโรคจากการทำงานในสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาชีวเวชศาสตร์ ได้แก่ ออร์โธปิดิกส์ เวชศาสตร์ฟื้นฟู จิตเวชศาสตร์ จักษุวิทยา โสตนาสิก และลาริงส์วิทยา ได้ฝึกปฏิบัติในคลินิกโรคจากการทำงาน คลินิกอาชีวเวชศาสตร์ หรือศูนย์เวชศาสตร์อุตสาหกรรม เพื่อให้คำปรึกษา สอบสวน วินิจฉัย พร้อมทั้งประเมินสุขภาพก่อนกลับไปทำงานในสถานประกอบกิจการ และฝึกการใช้เครื่องมือตรวจทางอาชีวเวชศาสตร์ นอกจากนี้ยังจะได้รับความรู้ด้านการจัดการเหตุฉุกเฉินในสถานประกอบกิจการ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่ดูแลแบบครบวงจรของเจ้าหน้าที่อาชีวอนามัยและความปลอดภัย รวมทั้งได้ศึกษาดูงานณศูนย์บำบัดด้วยออกซิเจนแรงดันสูงอีกด้วย การฝึกอบรมในสถานที่อื่นๆเพิ่มเติมได้แก่ สถาบันโรคผิวหนัง สถาบันโรคทรวงอก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังได้ไปฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบกิจการอีกด้วยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวเวชศาสตร์ที่ให้การฝึกอบรมจากกรมควบคุมโรคได้แก่ คณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวเวชศาสตร์ที่ให้การฝึกอบรมจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาได้แก่ เมื่อฝึกอบรมจนจบหลักสูตร แพทย์เหล่านี้สามารถเข้าทำงานได้ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น หน่วยงานด้านสาธารณสุข โรงพยาบาล คลินิกต่างๆ หรือเป็นผู้ประเมินสมรรถภาพแก่คนทำงาน เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชน หรือสถานประกอบกิจการ ปฏิบัติงานในสถานประกอบกิจการที่มีสถานบริการด้านสุขภาพ เป็นนักบริหารเชิงระบบ ผู้เชี่ยวชาญ หรืออาจารย์แพทย์นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม เพื่อทำหน้าที่ในการให้ข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายต่างๆได้อีกด้วย นับเป็นโอกาสที่ดีและเป็นประโยชน์สำหรับแพทย์ที่ผ่านการอบรมแพทย์เพิ่มพูนทักษะมาแล้วหนึ่งปี มีโอกาสเข้ารับการฝึกอบรมเป็นแพทย์ประจำบ้านเพื่อรับวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันอาชีวเวชศาสตร์ ทางสถาบันขอเชิญชวนแพทย์ผู้สนใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนางานด้านอาชีวเวชศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้น สมัครเข้ามาเรียนกับเราได้ที่สถาบันเวชศาสตร์ป้องกันศึกษา กรมควบคุมโรค และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา